ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีสุภูสุคนนะครับเนาะพ่อๆกับพี่จ่าตอนค่ำๆอีกคือเก่าครับเวลาเดิมครับผมนะบ่ต้องอีหยังมากมายหรอกเนาะพี่น้องเนาะนะสำหรับมื้อนี้นะครับนะพี่จ่ามีแนวมานำเสนอครับผมนะนะสำหรับเมนูมื้อนี้นะครับนะก็เป็นเมนูง่ายๆอีกแล้วครับผมนะอันนี้เป็นไข่ อ่าเป็นไข่โตครับพี่น้องนะครับเป็นไข่โต โอ้ยเนาะ ผมยังปรับบ่เป็นเลยพี่น้อง นะครับนะอันนี้ผมใส่อันกล้องอีกแล้วครับผมนะผมใส่กล้องถ่ายอีกแล้วนะครับเนาะนี่ นะเดี๋ยว ทดลองอีกคลิปนึงนะครับเนาะว่ามันสิเป็นจังได นะว่าสิเป็นจังไดผมปอกแล้วผมมาเสียบใช้ไม้นะครับได้สี่ไม้นะสี่ไม้ไม้นี่ก็ประมาณสี่ตัวครับพี่น้องนะครับอันนี้อันนี้ผมยังไม่ได้ปอกนะ นะผมยังไม่ได้ปอกนี่ครับ นะถ้าไม่ได้ปอกจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับผม นะเป็นมันก็จะเป็นขนพร้อมครับนะจะเป็นขนพร้อมมันเป็นไก่ฮะมันเป็นไข่ฮ้างฮังครับพี่น้อง นะครับเป็นไข่ฮ้างฮัง นะสำหรับผักกับเฮากับมื้อนี้ก็มีบ่กี่อย่างนะครับนะก็มีบักแตง แล้วก็มีมะระขี้นกแค่นั้นแหละครับผม มาบ่ต้องว่าอย่างไรพี่น้อง นำอย่างเดียว นี่ครับ เป็นโตเลย <laughs> คนบางคนก็บ่กินนะครับนะ นี่ครับนายเป็นโต ไก่น้อย ไข่พวกเนี้ยมันจะออกเป็นกลิ่นจากหน่อยนะพี่น้อง มันจะเป็นกลิ่นนะ มันเป็นธรรมชาติของไข่ฮ้างฮังครับ ขา ขาซีปังงางอีกคือเรา นะครับนะขาซีปังงางแล้วนะ สำหรับพี่จ่าก็นะครับไม่ต้องอย่างมากมายครับผม แกะออกบ่ดีแล้วแกะเปลือกออกความ แต่ผู้ลางคนก็สิแซวผมอีกแล้วพี่จ่าคือบ่จัดไข่กรอบรวดนะอันนี้บ่เป็นไข่กรอบนะพี่น้องอันนี้เป็นไข่ชักหังๆครับผมเดี๋ยวไข่กรอบรอกันเนาะเดี๋ยวน้องๆจะตื่นครับ <laughs> นะเดี๋ยวน้องๆจะตื่นก่อน กระดูกอ่อนๆ หลังจากที่เมื่อคืนนี้พี่จ่าทดลองกล้องนะครับนะเป็นครั้งแรก ผู้ลงคนกับว่า อ่าแสงบ่พอนะวันนี้ผมก็เลยเพิ่ม นะเป็นเพิ่มไฟมาแล้วผมไม่รู้ว่ามันสิออกมาเป็นจังไหนจังไหนอีกนะพี่น้องนะผมก็จะค่อยปรับให้มันดีขึ้นนะพี่น้อง ก็ค่อยปรับไปเรื่อยๆ นี่ครับ นะผมแกะให้มึงเลยก็แล้วกัน ขนยังเต็มอยู่เลยครับผม ไก่น้อย ไก่น้อยที่มันอยู่ที่มันอยู่ใน ในเปลือกครับผมนะมันบ่บอดแล้วล่ะ นะมันบอดแล้ว มันอาจจะด้วยสาเหตุอย่างกับบ่รู้นะก็มันที่บ่บอด เดี๋ยววาซาบิขอเป็นวันเสาร์แล้วกันพี่น้อง นะ ขอเป็นวันเสาร์แล้วกันพี่จ่าบ่ลืมแน่นอนครับนะไม่ต้องอย่างมากมายหรอก บอกคำไหนคำนั้นอยู่แล้วครับนะ บอกคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว ผมก็บ่คิดว่าสิฮอดเร็วปานนี้เนาะ อืม ขากันยังอยู่ <laughs> นี่ครับผม นะมันจะมีขนจากหน่อยนะพี่น้องนะเนี่ย มันจะเป็นขนจากหน่อยครับพี่น้องแต่ว่ากับว่าเป็นอย่างดอกยิ่งขนเยอะพี่จ่ายิ่งชอบนะ <laughs> เฮ็ดจังไหนได้เนาะพี่น้องเนาะมันโกนบ่เป็นเด้นี่ นะถ้ามันโกนเป็นขนมันก็คือสิบ่หลายปานนี่ดอกพี่น้องแม่นบ่ มันมีใบมีดโกนครับนะตอนไก่มันออกไข่ออกมามันบ่ได้โกนมันบ่ได้แถมมีดโกนมาให้พี่น้อง <laughs> ถ้าแถมมีดโกนมาเนี่ยขนคือสิบ่หลายปานนี่ดอก น้ำจิ้มซีฟู้ดสามรส อืมเอาไม้ออกก่อน อืม กำลังมันครับไก่หน่อย ไข่หังหัง กำลังมันแซ่บๆครับผม ขอนะครับขออนุญาตลอกน้ำครับ มันฝืดคอ ลอกน้ำนะครับนะ อาจจะเสียงดังอย่างหน่อยนะพี่น้อง นะครับเพราะว่าผมท้ายทำในห้องครับผมเมื่อเนี่ยนะเมื่อคืนนี้อยู่กองร้อยครับ นะพอดีพี่จ่าเขาเว้น พี่จ่าอัพตีนึงเมื่อวานเนี่ย <laughs> กระดูกกำลังอ่อนไข่หังหังครับผู้ลางคนก็เอิ้นไข่เข่าผู้ลางคนก็เอิ้นไข่โตแต่ว่าไข่เข่ามันสิอีกแบบนึงนะครับนะมันสิบ่เป็นโตเลยครับผมอันนี้บ้านผมฮ้องไข่โตแต่ว่าชื่อจริงคือไข่ฮ้างฮังนะครับนะหรือภาษากลางกับไข่ร้างรังนะครับเนาะคำว่าร้างรังกับพี่น้องคงเข้าใจนะว่ามันหมายถึงหยังคือไข่บ่ฟักกับพี่น้องอันนี้ผมไม่ได้ปอกนะครับยังหลายหน่วยอยู่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสองหน่วยนะครับเหลือสิบสองหน่วยผมปอกใส่ไม้นะครับสี่ไม้ไม้ละสี่ตัวครับพี่น้องไม้ละสี่หน่วยนะสี่สี่สิบหกสิบหกหน่วยนะครับบางหน่วยก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะบางหน่วยก็จะได้ออกมาเป็นแบบเป็นตัวแล้วนะครับเนาะนี่ครับผมขนยังเต็มอยู่เลยครับนี่ครับเอาผมเห็นเบิ้งเลยนี่นะขนยังเต็มอยู่เลยพี่น้องเลยนะนี่นะครับนะขนยังเต็มอยู่นี่ครับผมนะพี่จ่าบอกแล้วนะครับนะว่ามันมันแม่มันบ่ได้แถมมีดโกนมาให้ครับพี่น้องตอนมันคลอดนะตอนมันออกไข่นี่เห็นปะนะนะถ้าผู้ลางคนอ่าบ่มักขนนะก็แกะออกได้ครับผมนะนี่ลอกง่ายๆบ่ต้องไปต้มน้ำร้อนครับผมนี่อันนี้หัวมันนะพี่จ่าซ้ำนี่แหละบ่ต้องอย่างมากมายหรอกนะมันตื้มกัน <laughs> เอา เดี๋ยวผมจะเอาเรื่องนี้คำสุดท้ายนะครับเนาะ สิบหก สิบหกฟอง เหลือสาม ตอนนี้ยัดไปแล้วสิบสามฟองครับพี่น้อง ไก่สิบสามตัว <laughs> นี่ ผมเห็นมึงก็ได้เอา อันนี้เป็นไข่ลักษณะไข่เข่าพี่น้องมันยังโตบ่คักเดี๋ยวมาหาตัวก็นี่นี่นี่เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ดีกว่ามันค่อยสะใจ นี่นะ นี่ครับผม ปีกกำลังสีโพครับนี่ปีกมันนี่นี่ปีก จำเป๊ะเข้าไป นี่ครับผม เอา อันนี้ผมปอกเหลือสอง กับที่บ่ปอกนะครับเหลือหลายอยู่เนี่ย เดี๋ยวมื้อหน้าผมมีจัดไข่กรอบให้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ได้ เดี๋ยวน้องๆจะตื่น เดี๋ยวน้องๆจะตื่น จัดให้แน่นอนครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกินน้ำนะพี่น้องมันฝืดคอไหม โอ้ นะครับนะสำหรับเมนูมื้อนี้เป็นเมนูง่ายๆครับผมนะเป็นเมนูไข่ฮ้างฮังครับผมนะไข่ฮ้างฮังหรือภาษากลางไข่ร้างรังนะครับเนาะไข่ร้างรังนะก็คือไข่ที่มันบ่เบาบ่ฟักครับพี่น้อง นะ มันเกิดจากสาเหตุอย่างพี่จ้ากับบ่รู้ดอกนะครับเนาะ อ่าเอาเป็นว่าไข่มันบ่ฟักนะไข่มันสิเน่าไข่มันตายไข่มันบ่เบาอาจจะด้วยอุณหภูมิหรืออย่างก็แล้วแต่นะครับเนาะ นะผมซื้อมา เขาเจ้าขายบ่แพงพี่น้อง ยี่สิบบาทสิได้อยู่สี่หน่วยนะครับ ยี่สิบบาทจะได้อยู่เนี่ยจะได้เนี่ยสี่ฟอง ยี่สิบบาท ฟองละห้าบาทครับพี่น้องนะผมซื้อ ร้อยแปดสิบหรือสองร้อยนะผมว่าประมาณประมาณร้อยแปดสิบครับผมนะผมซื้อร้อยแปดสิบบาท กินบ่เบิดดอกนะครับนะกินบ่เบิดดอกแต่ว่ามันก็บ่แม่นเงี้ยนกินครับพี่น้องก็เก็บไปกินมื้อหน้าได้เนาะมื้ออื่นเช้าก็กินก่อนไปเฮ็ดงานครับผมนะบ่ต้องอิหยังมากมายดอกสำหรับผมนะนะครับสำหรับวันเสาร์พี่จ่าจัดให้แน่นอนครับผมนะวาซาบิหนึ่งช้อนนะครับก่อนที่ผมจะฉลองหาหมื่นซับนะครับเป็นเมนูหมูหันครับพี่น้องนะเป็นเมนูหมูหันจัดเต็มแน่นอนครับผมนะถ้าเมืองในวันเสาร์นะครับเนาะเพราะว่าผมจะเอาน้องเขามาร่วมพร้อมนะก็ถามเมืองว่ามันจะเป็นลักษณะแบบใดนะครับสิเป็นตาแซ่บบ่หรือสิใหม่หรือสิจังไดนะพี่น้องก็ทาไปเมืองครับผมนะทาไปเมืองทาไปติดตามนะครับจังใดก็ขอขอบคุณอีกครั้งนึงครับผมนะขอขอบคุณอีกครั้งนึงนะสำหรับผู้ที่มาติดตามทั้งเก่าและใหม่เอาสุดท้ายนี้คือเก่าครับผมนะเพียงแค่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนของพี่จ่าอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วไม่ต้องอีหยังมากมายนะสำหรับพี่จ่านะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สิมีละครับ สวัสดีครับผม
Dalila, mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.